ดูดวงราศีเมถุน ดวงชะตาตกตำแหน่งเหนื่อยแต่รวย อำนาจบารมีวาสนาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา โชคชะตาของชาวราศีเมถุนเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงในปี2567ดวงชะตามองการไกลถึงอนาคตข่าวดีจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านขอทำนายเลยครับ ว่าท่านจะได้รับข่าวดีในปีนี้ ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรืองแต่ระวังคนใช้เล่ห์เหลี่ยมชิงไหวชิงพริบถึงแม้ปีนี้ท่านจะได้เงินมาด้วยความเหน็ดเหนื่อย แต่ว่าคนที่จะมาหลอกลวงระวังเขาเอาไปแบบง่ายๆเพราะฉะนั้นอย่าให้ใครยืมอย่าให้ทำให้ตัวเองเดือดร้อนเด็ดขาด โชคชะตาของท่านจะรื่นเริงสังสรรค์ นะครับเจรจาพาตีสุขสมสมหวังดังใจหมายจะมีแต่ข่าวดีพูดอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมด ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านพูดอะไรเป็นเงินเป็นทองแสงสว่างจะส่องมาสู่ตัวท่าน ดวงดาวส่งผลหนุนนำ นะครับชาวราศีเมถุนเหนื่อยแต่รวย จะกลัวทำไมล่ะ ในเมื่อโชคชะตามีใครบางคนแอบชอบคุณแอบตกหลุมรักแอบหลงไหล แอบหลงไหลในมนต์เสน่ห์ทางด้านเรื่องความรักเริ่มประดิษฐ์ประดอย ส่งผลหนุนนำโชคชะตานะครับและก็กล้าได้กล้าเสียอย่างบ้าระห่ำ นะครับต้องใช้คำนี้เลยนะครับเขาเรียกว่าชีวิตพบรักหรือชีวิตคู่ชีวิตของตัวท่านค่อนข้างที่จะทำอะไรค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเร้าใจ แต่เหนื่อยแต่รวยก็เอาสิดีกว่าไม่มีงานทำ นะครับโชคชะตาการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาปีนี้เขาเรียกว่าสู้กันเต็มที่ครับโชว์ผลงานออกมา โชว์สิ่งดีๆออกมาโชว์เรื่องราวต่างๆออกมานะครับโชว์เรือนร่างออกมานะครับโชว์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อจะได้อะไรบางอย่างเพื่อจะประสบความสำเร็จ นะครับแข่งขันกันน่าดูเขาเรียกว่าทุ่มสุดตัว ทุ่มหมดใจทุ่มกับทุกสิ่งทุกอย่าง ปัญหาต่างๆมีศัตรูหมู่มารไหมปีนี้มีนะครับศัตรูหมู่มารเข้ามาในโชคชะตา นะครับทำให้ท่านตึงเครียดกับปัญหาต่างๆ เครียดเลยอ่ะเครียดเลยเอาง่ายๆเครียดเลย นะครับแต่เครียดแล้วทำยังไงนะครับผมก็ต้องสู้มันไหมพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมให้ท่านไปกราบไหว้องค์พระนะครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับกราบไหว้ นะครับหนุนนำโชคชะตาทำให้พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ความสุขสมสมหวังดังใจหมายข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จครับปีนี้ขอทำนายว่าท่านจะมีโชคลาภ ท่านจะได้รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายมีข่าวดีเข้ามาตลอดชีวิต นะครับและจะได้ลื่นเริงได้ไปงานวิวาห์งานเต้นรำ ฟ้อนรำทำให้ท่านมีความสุข การที่ท่านไปงานวิวาห์การเต้นรำจะทำให้ท่านมีความสุขก็จริงแต่อาจจะมีการได้พบเนื้อคู่ เพราะฉะนั้นบางคนไม่ชอบออกงานไม่ชอบไปไหนไปเถอะครับนะครับถ้าท่านยังโสดนะก็ไปเถอะครับแต่ถ้าท่านมีคู่แล้วก็ช่วยไม่ได้นะท่านก็ต้องระแวดระวังนะจ๊ะใจคนเราอย่างรู้ได้ยาก พอได้สัมผัสแตะต้องกายหญิงสาวนะครับเพียงแค่ได้จับมือไปเรื่อยๆมันอาจจะ spark ติดกับเรื่องราวต่างๆนะครับผมสิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นระวังโดนมีการหลอกลวงนะครับแน่นอนครับแรกๆอาจจะมาพูดคุยแต่ว่าไม่แสดงออกไม่พูดคุยออกมาอย่างชัดเจนนะครับผมเหมือนกับไม่เปิดเผยออกมานะครับหลอกลวงแต่ว่าไม่ได้รุนแรงถึงขั้นเลือดตกนางยางออกก็ไม่หลอกลวงแบบในลักษณะว่าบ้านฉันรวยนะ บ้านฉันไม่มีอะไรหลอกว่าท่านเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ประมาณนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนเหนื่อย นะครับแต่ว่าได้รับข่าวดี เหนื่อยแต่รวยเอาไหมนะครับ ในกลางปีสุขสมสมหวังดังใจหมายคนคนนั้นของท่านจะเข้ามาสู่ในครอบครัวของคุณ นะครับมาพูดคุยเข้ามาเจรจาเข้ามาต่อรองเข้ามาทำให้สุขสันต์หรรษาทำให้มีความสุข นะครับการมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จนะครับจะมีข่าวดีจากแดนไกล นะครับผมคนคนนั้นจะนำข่าวดีจากแดนไกลมาให้ท่าน รื่นเริงสังสรรค์ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับผมข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านแล้ว นะครับ จะมีข่าวดีรื่นเริงสังสรรค์และจะทำให้ท่านมีความสุข สุขใจสุขกายสบายใจ นะครับในกลางปีนะครับ เราเหนื่อยมามากแล้วนะครับท่านก็ไปพักผ่อนนะครับผมไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ ไปเที่ยวนะครับผมในสิ่งที่ท่านชอบนะท่านชอบแบบไหนท่านก็ไปเที่ยวแบบนั้นนะครับไม่มีข้อห้ามครับแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับไม่มีข้อห้าม นะครับแต่ว่าไปเที่ยวแบบไหนก็เที่ยวให้อยู่ในศีลธรรมอยู่ในกรอบแล้วกันนะครับจะได้ไม่อยู่ในตำแหน่งที่ตกตำแหน่ง Wheel of Fortune นะครับวงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงตามแบบแผนประเพณี นะครับผมจัดแจงให้ถูกต้อง แล้วท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายจะมีข่าวดีและมีงานวิวาข่าวมงคลอาจจะเป็นตัวท่านก็ได้ถึงเวลาแล้วจะได้แต่งงานแล้ว ข่าววิวาข่าวมงคลจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านนะครับเตรียมตัวเฉลิมฉลองเย้มีความสุขต่อแต่นี้ไป นะครับเรื่องราวต่างๆโอกาสที่เข้ามามันมีน้อยท่านจงรีบคว้าเอาไว้อย่าเป็นในโชคชะตาที่นะครับผมมานั่งเสียใจทีหลังทำไมวันนั้นข้าพเจ้าถึงไม่รีบรับคำพูดนั้นเอาไว้ เขาให้เราแล้วให้ทั้งกายทั้งตัวทั้งใจแต่เรากลับไม่รับ มานั่งเสียใจร้องไห้กระจองงอแงตอนนั้นมันสายไปซะแล้ว สิ่งต่างๆกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดและจะมีการได้รับผลครั้งใหม่ เรื่องราวต่างๆจะเข้ามาทำให้ท่านมีข่าวดีและเงินทองเข้ามาได้ ผ่านพ้นแต่ไม่รวยเท่าไหร่นะ แต่โชคชะตาต้นปีเราร่ำรวยมาแล้วเหนื่อยมามากแล้วแต่กลางปีต้องรีบหมั่นเร่ง เร่งในที่นี้คือเร่งรีบในการงานการเงิน เพราะว่าเราใช้เงินอนาคตไปหมดแล้ว ครับเหนื่อยแต่รวยเตรียมตัวรับทรัพย์ปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างปกปิดไม่ยอมบอกใครว่าข้าพเจ้ารวย เงินทองไหลมาเทมาเบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆ เบื่อกับทุกสิ่งทุกอย่างเบื่อแล้ว เบื่อ นอนไม่หลับกระวนกระวายนะครับมีเกณฑ์บางคนนะไม่ทุกคนนะครับผมแต่มีเกณฑ์นะครับบางคนนอนไม่หลับกระวนกระวายซึมเศร้าเศร้าโศกเสียใจ นะครับแต่ยังไงความร่าเริงสังสรรค์ก็กลับมาอย่างรวดเร็วในเมื่อเช้าวันใหม่ ครับเช้าวันใหม่จะมีคนคอยประจบประแจงทำให้ท่านรู้สึกประสบความสำเร็จแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ลองสังเกตว่าวันไหนท่านเจอเรื่องอะไรนะครับจะเป็นอย่างนั้นทั้งวัน ครับถ้าท่านเจอเรื่องความสุขท่านจะมีความสุขทั้งวัน ถ้ามีคนมาต่อท่านตอนเช้าขอลดราคาหน่อยได้ไหมจะโดนต่อทั้งวัน ถ้ามีคนมากวนประสาทนะครับผมทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวจะเจอทั้งวัน นี่คือดวงชะตาของชาวราศีเมถุนเราแวดระวังให้ดีในหัวคิดแต่เรื่องเงิน ในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินเกิดขึ้นในท้ายปี ครับจะรู้สึกตัวเองระแวดระวังมากขึ้น ครับมีเงินแล้ว ต้องเก็บให้รอบคอบเก็บให้ดี เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวเป็นเรื่องปกติ นะครับก็เบื่อนะครับผมเจ็บมามากแล้ว นะครับปัญหาต่างๆมีเอาไว้แก้คนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาอยู่ในปีนี้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นจะทำอะไรอย่าโดดเด่นเกินไป บางคนอาจจะบอกว่าแล้วทำไมอ่ะก็เราจะเด่นเราจะดัง ท่านอยู่ไม่เป็นท่านอยู่ไม่เป็นท่านไม่มีศัตรูท่านจะได้เจริญรวดเดียว แต่ถ้าท่านมีศัตรูมันก็จะเจริญได้ยากเพราะว่าปากต่อปากปากต่อปากกลั่นแกล้งในโชคชะตาลุมเล้าในตัวท่าน อย่าทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่กับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับผมสุขสมสมหวังดังใจหมายระวังเจ้ากรรมนายเวรจะตามมาทวงหนี้ ครับหนี้ในที่นี้อาจจะเป็นหนี้ทางด้านเรื่องจิตใจหรือว่าภาวะเรื่องแฟนก็ได้นะ นะครับผมเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตาทำให้ท่านกระวนกระวายไม่แน่ใจ นะครับไม่แน่ใจกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับกระวนกระวายแล้วก็เสียใจ นะครับเสียใจในสิ่งที่เราทำนะครับสิ่งที่ท่านทำไปแล้วพลาดพลั้งไปแล้ว นะครับอย่าเสียใจนะครับผมเพราะว่ามันได้ทำไปแล้วท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไข ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาด้วยอำนาจบารมีวาสนาและปีนี้ท่านจะสุขสมหวังดังใจหมายขอให้ท่านมีความสุขครับ นะครับขอให้ชาวราศีเมถุนรวยรวยครับเฮงเฮงเฮงปังปังประสบความสำเร็จสวัสดีครับ